สวัสดีครับ มาถึง คิดเช่นออย Back to School EP ที่ สี่ นะฮะ ซึ่งเราอยู่ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนั่นเอง และนี่ก็คือเจ้าบ้านนะฮะ เจ้าภาพของเรานั่นเอง
สวัสดีครับ
แล้วก็แขกรับเชิญขาประจำนะฮะ
แขกรับเชิญขาประจำ
มาตลอด
ธงพระเกี่ยวชมพู ริ้วดูงามสง่า เตรียมอุดมศึกษา พัฒนาการ
และนี่ก็คือโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ หรือชื่อย่อคือตอพที่ย่อมาจากต่ออัดพุง
ไม่ใช่
ไม่ใช
คือที่เขาเรียกกันเตรียมพัฒน์เตรียมพัฒน์คือโรงเรียนนี้
่ เตรียมพัฒน์ใช่แล้ว
หาเตรียมหา
อ่า
อ๋อจริงๆเราชื่อโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาสองที่ชื่อโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาสองเพราะว่ามันเป็นสาขาสองของเตรียมอุดม
อ่า อันนี้คือหลักของจริงๆใช่ไหม
จริงๆอ่า
ไม่เหมือนอ๋อน้ำบดินทร์ขอโทษไม่เกี่ยว
เออเมื่อก่อนอ่ะเป็นเตรียมอุดมศึกษาสองเพราะว่าเป็นเตรียมใหญ่ก็คือเตรียมหนึ่งอ่าแล้วก็มาพออยู่ถนนพัฒนาการก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ
อ่า อ๋อ เนี่ย
ไม่แต่
คุณผู้มีเหตุ ก็คือ
เฮ้ มีคนอยากกิน
อีต่ออยากกินขนมในโรงเรียนของมัน มันก็เดินไปถามว่าเข้าไปโรงเรียนได้ไหม
ใช่ เพื่อที่จะไปหาของกินของกินไม่เป็นอุปเขาเรียกว่า
ไม่เป็นอุปสรรคใดๆ
ไม่เป็นอุปสรรคใด
สรุปคือ
สรุปก็คือเข้าไม่ได้ เพราะว่าวันนี้เป็นวันสอบแกดแพดนะจ๊ะ
อ่า แล้วให้คุณครูเขาไปซื้อซัปโปโรให้เรากินได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ซัปโปโรน่าจะไม่เปิดอ่า
อ่าซัปโปโรคืออะไรบอกหน่อยบอกหน่อย
อาจจะเป็นแบบ ซัปโปโรคืออาหารที่มีแค่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นถ้าถ้าเอาอธิบายตาม
ๆซัปโปโร เพราะว่า
appearance ก็คือมันคือพุดดิ้งนมสดอะแล้วก็โรยข้างบนด้วยถั่วป่นแล้วก็ช็อกโกแลต
ถั่วป่นแบบถั่วตัดเงี้ยเหรอ
แล้วก็นมข้น ใช่ แล้วก็โรยไปแล้วก็มีนมข้นกับช็อกโกแลต
เธอคิดว่าเราจะหารูป insert ได้ไหม
ได้หาได้มันมีในเน็ต
อ่า อ่ะได้ แล้วแต่ก็เออคือเราต้องเดินออกไปทางข้างหลังเราใช่ไหม เพราะว่า
ใช่เดินออกไปหน้าปากซอย
ใน นี่คือซอยโรงเรียนใช่ป่ะต้องหันยังไงวะ
ซอยโรงเรียน
อ่าโรงเรียนแล้วก็คือตรงนี้คือย้อนออกไปจะเป็นถนนพัฒนาการถูกป่ะ
ถูกต้อง
เออคือโรงเรียนก็จะเข้ามาหน่อยนึง เพราะนั้นก็ เราจะ move ด้วยการขับรถออกไปนะฮะแต่ว่า
ใช่จริงๆก็เดินได้อะเพราะว่าทุกทุกวันเวลา
เออ
เวลามาโรงเรียนก็คือถ้ามารถมอไซค์รถสองแถวหรืออะไรเงี้ยก็จอดหน้าปากซอยแล้วก็เดินเข้ามา
คือยืนยันเหมือนเทปที่แล้วก็คือไปกับน้องเอ่อน้องหม่อนเนาะคือสมัยเราเป็นเด็กอะมันเดินได้คนพูดคือข้างหลังของเราข้างหลังหัวฉันตรงนี้ก็
อ่า
ไหนหลังหัว
คือ หลังหัว
หลังหัวนะคะมีผมนะคะ
เออก็คือจะเป็นปากซอยที่เลี้ยวเข้าโรงเรียนถูกปะ
ใช่
มันออกมาก็คือนิดเดียวก็ถึงแล้ว
ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเล่าซาปิ้งปองปิ้งปองยังไม่เห็น
นี่ไงนี่นี่นี่
ต้นไม้
อยู่
นี่นี่
บัง
ข้างใน
อยู่ข้างหลังเรานี่อ่ะ
นี่อุ้ยป้ายอยู่นี่
ไปเราเดินพาคุณผู้ชมเดินไปดูเลย
อ่าได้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 เข้าไปข้างหลังเนาะ
เดิน เดินเดิน
ใช่ไปเลย บะหมี่ต้มยำไม่ผักพิเศษลูกชิ้น
ทุกอย่างกินรวมทุกอย่างไม่เอา
ทุกอย่าง ใช่ค่ะ
นี่
แล้วก็เอาลวกรวมที่หนึ่งครับ
อ๋อเนี่ยเขาก็มีเกี๊ยวกุ้ง
หรอ
เอาเอาบะหมี่เพิ่มอีกถ้วยได้ไหมตอนนี้คือต้องการข้าวเช้า
ของผมอ่ะบะหมี่อ่ะเพิ่มเกี๊ยวกุ้งสองตัว
เฮ้ย
เลิศว่ะ
ขอเอาบะหมี่แห้ง
ธรรมดา
ธรรมดาใส่อะไรเดียวทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ถ้ามึงใส่เพิ่มคือไม่ธรรมดาแล้วค่ะ
อ่าทุกอย่างอ่ะ
อย่าเรียกว่าธรรมดาค่ะ
อ่าธรรมดาทุกอย่างปกตินี่คืออะไร
อ่าน้ำฝรั่ง
น้ำฝรั่ง
อ่า
ค่ะ
ชนน้ำฝรั่งกันนี่อ่ะเติมน้ำตาลเชื่อมหน่อยดีไหม
ชิมก่อน
ต่อมาเรียกน้ำปลาค่ะ
อ๋อ
อันนี้คือบะหมี่แห้งรวม
เอามาอินเสิร์ต
ปกติ
อืม
คุณผู้ชม
ลูกชิ้นปลาร้านนี้ความเด่นก็คือเป็นลูกชิ้นปลาทำเอง
ด้วยความ
อ่า
อ่ะให้ชิมลูกชิ้นปลาก่อนเพราะว่าลูกชิ้นปลาที่เนี่ยด้วยความที่เป็นลูกชิ้นปลาทำเองอ่ะรสชาติเขาเหมือนจะแบบเหมือนมันปรุงรสมาแล้วในลูกชิ้นปลา
เฮ้ย อ่า
หรอ
เออ
อ่ะ
อืมอ่ะเริ่มอุ๊ยอุ๊ยไปขโมยทำไมอ่ะของเราก็มีอ่ะ
ถึงป่านะจ๊ะเออว่ะ
เหมือนลูกชิ้นปลาจริง
มันมีรสมีชาติมากกว่าลูกชิ้นปลาทั่วๆไป
อืม
อืม
อันนี้คือเกี๊ยวปลาถูกไหม
เกี๊ยวปลาเกี๊ยวปลาก็ดี
ไหนซีต้องลองขอลองจิ้มหน่อย
จิ้มแกงแกงจิ้ม
แล้วก็ใส่กินพร้อมกับบะหมี่อุ๊ยร่วง
อืมลูกชิ้นปลาดีดีมาก
ดีมากเลยใช่ไหม
ชอบมีความสุข
ไม่อันนี้อย่างคืออะไรวะฉันชอบมากการที่ไม่มีผักอื่นนอกจากถั่วงอกเพราะฉันกินอย่างเดียวจริงๆเนี่ย
ถั่วงอก และเป็นถั่วงอกที่ลวกด้วย
ใช่
อยากเจ้าไหนอยากสั่นแล้วเนี่ยใส่ถั่วงอกไม่ลวกมาให้กินนะ
โกรธนะกรุณาลวกให้หน่อย
Okay. เอาจริงนะจิ้มก็อร่อยไม่จิ้มก็ไม่จิ้มก็อร่อย ถ้าราคาตามป้ายนะคุณผู้ลวกรวมคือเจ็ดสิบบาท น้ำฝรั่งขวดเนี่ยห้าสิบใช่ไหม บะหมี่แห้ง ห้าสิบเอาบะหมี่ทุกอย่างห้าสิบหมดเลย
อ่า ห้าสิบบาท แล้วก็มีเกี๊ยวกุ้งสองตัวก็บวกไปตัวละสิบสองบาท
ต่อไปเราจะไปร้านที่ชื่อว่า
ต่อไปจะเป็นอ่าร้าน ก๋วยเตี๋ยวเรือ นะ
ก๋วยเตี๋ยวเรืออ่ะ
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเวนิส เวนิสอ่า
อ่า
ซึ่งอยู่ในซอยหมู่บ้านเมืองทองสองทับสาม ก็อยู่ตรงข้ามโรงเรียนนี่เองข้ามถนนไปก็ถึงแล้ว
ก็คือฝั่งตรงข้ามเมื่อกี้นี้พอข้ามถนนมาเดินเข้าซอยมาก็จะถึงเลยนะฮะข้างข้างหลังเรานี่เอง
ต้อง ก๋วยเตี๋ยวเรือเวนิ
เตี๋ยวเรือเวน
ิ
ช
ส ร้านนี้ดีก๋วยเตี๋ยวเรือดีลูกชิ้นปิ้งก็ดี
อ่างั้นก็เดี๋ยวไปดูกันข้างในว่าเราจะสั่งอะไรบ้าง
ใช่ราคาก็ถูกด้วย
เออเลิศ
อันนี้
สั่งอะไรกันไม่รอฉันเลย
สั่งเอาบะหมี่มาแล้วหมู
A few moments later.
มาแล้ว
อ่านะมาแม่ของแม่เป็นกระเจี๊ย
ใช่ น้ำเป็นน้ำกะทิ
บ เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบแม่เจี๊ยบ
กระเจียวบานกระเจียวบาน
ทุ่งทุ่งดอกอันนี้ลำไยซึ่งลำไยเขาก็มีเอ่ออะไรนะ
Okay.
มีเนื้อ
เนื้อลำไยให้ด้วยก็คือเป็นเนื้อของลำไยไหทองคำ
ใช่
ไม่ใช่
เป็นเนื้อเพลง
ไปแล่มาเหรอ
ว้าวเราไม่สั่งเพราะว่าเรารู้วันนี้เราต้องกินอีกเยอะ
จริง
ขอจกลูกชิ้นชิ้นหนึ่ง ลูกชิ้นดีคุณผู้ดี
ไหนกากหมูมาอร่อยว่ะมาแซ่บๆหน่อย
ฮะ เอากากหมูแม่อะ
เกียร์
กากหมูนี่คุณผู้ชมเหมาะกับการกินของอยู่สองอย่าง
หนึ่ง
อย่างแรกคือพวกก๋วยเตี๋ยว
อืมสอง
แอลกอฮอล์
Sounds good
เพราะฉะนั้นก็เราปิดคลิปนะเราไปกินแอลกอฮอล์กัน
ไม่ได้ค่ะ
อ่า มาแล้วครับลูกชิ้นสี่ไม้
โอ้
ว้าว ชอบไหมของดี ทานเลย ร้อนคุณผู้
ไม่เห็นได้ มันเชิดได้กว่านี้นะ กึกหนึ่งเออดีขึ้นเยอะ
Okay.
แต่ก็จะไม่เห็นข้าวเลยนะ
ไม่เป็นไรแล้วข้าวอินเสิร์ตไปแล้วไง
คุยอย่างเดียว คุยไปเลย
อร่อย เมื่อกี้ฉันกินทีสองลูกด้วยอ่ะผิดปกติปะ
ไม่ผิดไม่ผิด
ไม่ผิดนะ
Okay.
หมดทั้งไม้ยังปกติเลย
ผิดปกตินะ
ต้องทั้งไม้เนาะ
อืม
ต้องแบบนี้ปะ เนี่ยทีเดียว
เออทีเดียวหมดไหวปะ
สี่
อย่าเพิ่งสิ คุณผู้มันหมดมันหมดไปแล้ว เดี๋ยวเราไปร้านถัดไปร้านชื่อว่า
อ่า ไม่ไม่รู้ ตรงเพ้งอ่ะแต่ไม่รู้ว่าคือข้าวหน้าเป็ดตรงเพ้งหรือว่าข้าวหมูแดงตรงเพ้ง
Okay. ก็คือนี้นะฮะจะไม่จะไม่จะไม่เบี้ยซ้ายเบี้ยขวา
ไม่ ไม่งอไม่เอียง
ไม่งอไม่เอียงตรงเพลงนะฮะ
ตรงเพ้ง
ใช่โอเคไปดีกว่าอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้ถูกไหมฮะออกร้านไป
อืมเดินไปสามสี่เก้าถ้าเกินก็ถือว่าฉันตกเลขแล้วกัน
อันนี้คือเราออกจากร้าน
ออกจากร้านเวนิสนะ
ก๋วยเตี๋ยวเวนิสใช่ไหม
ดูว่ามันใกล้กันแค่ไหนนะ เป็ดย่างตรงเพ้งสาขาพัฒนาการห้าสิบสามจ้า
ก็คือเหมือนจะไม่ได้มีแค่เป็ดถูกปะจะมี
ใช่มีติ่มซำด้วยมีข้าวหน้าเป็ดข้าวหมูกรอบข้าวหมูแดง
อ่ะแปะแล้วเข้าไปหาอะไรกินข้างในกันดีกว่าไป เอาข้าวหน้าเป็ดหมูกรอบที่หนึ่งครับผม
แล้วก็ติ่มซำมีอะไรบ้าง เอาสาหร่ายหนึ่งจีบกุ้งหนึ่ง
จีบหมูหนึ่งปูอัดหนึ่ง
เออเห็นมีหมั่นโถทอดนมข้นไหมเอาหมั่นโถทอดนมข้นด้วย โอ้ดูน่าทานนะว่าแม่
ไปถึงที่ต่อเหรอ
เราจะชนกันกับข้าวโกหก
เออไม่ได้สิแม่ให้หนูกินก่อน
เฮ้ยแต่หนังหนังเป็ดเขาดูดีนะ
อ่ะคือข้าวนะอันนี้มีเป็นเป็ดนะฮะเป็ด
เป็ดน้ำเยอะนะ
เออใช่ ไม่รู้จักเช็ดไงเราอ่ะเออ
น้ำราดเป็ดเนี่ย
มันต้องข่าวนะถึงจะอร่อย
อืม ว่า
หนังไม่ได้กรอบมากแต่ เป็ดไม่คาวไม่เหนียวถือว่า ก็สมชื่อที่จะตั้งชื่อร้านว่าเป็นเป็ดย่าง
คือหมูในติ่มซำมาดีมากเลย
ว้าว
คือหมักมาแบบ กลมกล่อม
อืม
คืออะไรเอ่ย
ดูเอาคืออะไรไม่รู้คุณผู้ชมดูเอาแล้วกัน โอ้แต่ คำว่า เป็นจีบหมูเป็นจีบจีบสไตล์ไทย
อืม
ไม่ได้แบบ เด้งแบบแบบเหลาอ่ะแต่ว่าจะเป็นอีกสไตล์หนึ่งซึ่งก็อร่อยเหมือนกัน นี่คือสิ่งที่แม่สั่งมา ก็คือหมั่นโถทอดกับนมข้น
แต่ว่าถ้ามองผิวเผินมันคืออะไรขนมไข่เต่า
อืมได้มีนมข้นด้วยนี่เลิศเลิศเลิศ เอาไว้เป็นปิดท้ายของหวานในเทปนี้นะจ๊ะ
อุ๊ยเฮ้ยไม่ไปไหน อ๋อ
ดีคุณพ่อมันโหกรอบนอกนุ่มใน แล้วก็นมข้นดี
จริง ถ้าได้กาแฟโบราณหรือว่าชาสักแก้ว
น่าก็คือพี่ต่อจะย้อนไปกินสักสามร้อยปีที่แล้วกาแฟ
เช้าเช้า โบราณไปนะ ซีรีรวมซีซีรี สามร้อยยี่สิบเนาะ
สามร้อยยี่สิบก็มี ข้าวหน้าเป็ดย่างหมูกรอบหกสิบห้าบาทนะครับเอ่อติ่มซำเข่งเจ็ดเข่งเข่งละสามสิบบาทเนาะ น้ำเปล่าสิบบาทแล้วก็มันโถทอดสามสิบห้าบาทเนาะ จริงๆแนะนำนะมันโถทอดคือมันมันชิ้นเล็กกินเพลินนะครับ
Okay.
โอเคก่อนก็งั้นวันนี้ก็จบแล้วสำหรับ ทริปบดินทร์เดชานะฮะ
เฮ้ย
ไม่ใช่อะไรนะเตรียมพัฒน์
ยังไม่ทันได้ไปเลยอ่ะ อะไรเอ่ย
จบแล้วสำหรับเตรียมอุดมศึกษา
เรื่องไม่เลยวะ เออ
จบแล้วสำหรับเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ Kitchen Oil ด้วยนะครับบน YouTube Facebook Twitter แล้วก็ตาม Hashtag Kitchen Oil ภาษาไทยทุกตัวได้ทาง Twitter แล้วก็ ไอ จี นะฮะโอเคไปแล้ว บ๊ายบาย